ความอดทนไม่ได้ช่วยให้เราหยุดโกรธได้อย่างแท้จริง เพียงแค่กดข่มความโกรธนั้นไว้แต่ความเข้าใจ จะทำให้เราปล่อยวางความโกรธได้อย่างแท้จริง เมื่อไรก็ตามเราเห็นว่าความโกรธนั้นเป็นสภาวะหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมานะ ประหนึ่งว่า เหมือนลมที่มันพัดต้องกายลมร้อนๆที่มันพัดต้องกายไปรู้สึกร้อนขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง เราเห็นว่าความโกรธนั้นไม่ใช่ของเรา เนี่ยแต่มันมีเหตุปัจจัยในการโกรธเพราะเราเผลอสติไปเราขาดสติไปหากเรารู้ว่าเราโกรธความโกรธจะเบาบางลง นะ เราต้องรู้จักก่อน นะเราจะไม่พยายามกดข่มความโกรธนั้นไว้ ถ้าเราไปกดข่มไว้มันจะเป็นระเบิดเวลา นะ มันคือระเบิดเวลาเราไม่ได้ถูกความโกรธนั้นไม่ได้ถูก ทำความเข้าใจ แต่มันถูกกดไว้ด้วยความอดทน มันคือระเบิดเวลาดีๆนี่เอง พอถึงจุดจุดหนึ่งความอดทนมันมีขีดจำกัดมันจะระเบิดออกมาหมดทุกอย่าง จงทำความเข้าใจในความโกรธนั้น เรียนรู้ความโกรธนั้น จงเห็นโทษแห่งความโกรธนั้น นะ หากจะพูดได้ง่ายเนี่ย เมื่อเราโกรธขึ้น ให้เรารู้ลมหายใจ นะให้กำหนดรู้ลมหายใจเลยเวลาโกรธเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนลมหายใจอารมณ์เราจะเปลี่ยน นี่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เลย นะที่ถูกพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้ว นะ แค่กำหนดรู้ลมเข้าลมออก หนึ่งจิตไม่ได้คิดอยู่ในความโกรธจิตมาคิดอยู่ในเขาเรียกว่ามันรู้อยู่ในลม นะมันเหมือนกับการที่จิตนั้นไม่ได้วิ่งลงไปในอารมณ์นั้น ได้พัก นะอารมณ์นั้นจะเริ่มดาวลง เหมือนเราหยุดวิ่งความเหนื่อยจะลดลง เข้าใจไหมเวลาเราวิ่งมามันเหนื่อยๆเนี่ย ถ้าเราไม่หยุดวิ่งไม่หายเหนื่อยนะต้องหยุดวิ่ง แต่มันยังไม่หายเหนื่อยทันทีหรอก แต่มันเป็นเหตุ ให้ความเหนื่อยนั้นหายไป มันอาจจะไม่หายโกรธทันทีนะการดูลมเนี่ย แต่เป็นเหตุให้ความโกรธนั้นหายไป